คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่ว พาตัวยากจน คบใครคนใดก็เป็นอย่างนั้น นี่คือธรรมชาติของสัจธรรม
การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ธรรมะครูลำไยสวัสดีค่ะ เมื่อท่านได้รับชมรับฟังวิดีโอชุดนี้จนจบแล้ว ท่านจะเข้าใจถึงโลกของเปรต และกรรมที่เปรตเหล่านั้นได้กระทำก่อนตาย พระเปรต สมัยหนึ่งไปวิเวกกับพระอาจารย์บุญพินและพระจ่อย ไปอยู่ที่ถ้ำจำปา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถ้ำจำปาอยู่บนภูเขาพาน ในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปทำด้วยไม้และหินอยู่มาก โยมที่บ้านกะลืมบอกว่ามีผีเฝ้ารักษาไว้ แล้วโยมก็พาไปทำที่พักให้อยู่หน้าถ้ำ พอค่ำลงก็ทำความเพียรด้วยความมุ่งมั่นศรัทธายิ่ง เดินจงกรมจนถึงสามทุ่ม จากนั้นก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วอุทิศส่วนบุญ เสร็จแล้วก็เข้าที่นั่งภาวนา กำหนดพุทโธ ธัมโม สังโฆ ไม่นานจิตก็รวม พอจิตสงบเกิดแสงสว่างจ้า และไม่นานนักก็เห็นเทพบุตรผู้สง่างามท่านหนึ่ง มาบอกว่า ท่านอาจารย์ ผู้เป็นที่เลื่อมใสเคารพรักสักการะ หันปลายเท้าเข้าหน้าถ้ำนั้น เป็นทางไปพระนิพพานนะ ถามเขากลับไปว่าทางไปพระนิพพานคืออะไร เขาก็ว่า พระพุทธรูปนั่นแหละ ผู้เป็นนายโก ผู้นำโลกคือหมู่สัตว์ ให้ข้ามทุกข์ทั้งปวง พ้นฝั่งวังวนเข้าพระนิพพานได้ ทีนี้ท่านหันเท้าเข้าไปอย่างนั้นมันผิดแล้ว โอ้โยมเขาทำให้อย่างนั้น ต้องขออภัยด้วย พรุ่งนี้จะให้เขาทำให้ใหม่ เสร็จแล้วเขาก็ลากลับไป ไม่นานก็มีเปรตพระสามตนเข้ามาหา เป็นคนโบราณร่างสูงใหญ่ มีเครายาวถึงหน้าอก เข้ามานั่งใกล้ๆ ลูบขาข้างซ้าย แล้วพูดว่า ท่านท่าน ผมกับท่าน ใครจะแก่พรรษากว่ากัน ก็ตอบเขาไปว่า หลวงพ่อนั่นแหละแก่กว่า ก็คงจะจริงอย่างที่ท่านว่า พรรษาของผมแก่กว่าท่าน แต่คุณธรรมของท่านแก่กว่าผมนะ แก่เพราะเหตุใด แก่เพราะท่านเจริญธรรม เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอน ผ่อนอาหาร นี่มันแก่อย่างนี้ เพราะการเจริญธรรมที่ถูกต้อง จากนั้นก็เลยถามเขาต่อไปอีกว่า พวกท่านเป็นพระบวชในศาสนาพุทธอันบริสุทธิ์แล้ว สมควรที่จะเจริญสมณธรรม อย่างต่ำก็ไปสวรรค์หกชั้น อย่างกลางก็พรหมโลก อย่างสูงก็อรูปพรหมสี่ชั้น และอย่างถึงที่สุดก็วิมุตติ หลุดพ้นจากสรรพทุกข์ไปพระนิพพาน ข้ามโลกสงสารไปได้ เพราะมีกิจเพียงอย่างเดียว เหตุใดท่านจึงมาเป็นเปรตค้างอยู่ที่นี่ ท่านเอ๋ย พวกข้าพเจ้าเกิดมาพบปะศาสนาในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา เป็นเจ้าเมืองเวียงจันทน์ เรืองอำนาจและสร้างวัดต่างๆมากมาย เมื่อบวชมาแล้ว อุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่แนะนำพร่ำสอนให้เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร พิจารณาธาตุขันธ์ เหมือนอย่างพวกท่านในขณะนี้ บวชเป็นพระตั้งร้อยกว่าพรรษา ก็ไม่ได้ภาวนาอะไร อยู่สนุกสนาน ไม่ปฏิบัติพระธรรมวินัย ฉันเช้า ฉันเพล แล้วก็ทำกิจการงานต่างๆ ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงม้า เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เหมือนอย่างฆราวาสญาติโยมเขา บวชมาแล้วแต่ไม่ได้ภาวนาขัดเกลากิเลส ก็ล่วงเกินสิกขาบทวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่เสียสิ้น ศีลวัตร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ล่วงเกิน จะเหลือก็แต่ปาราชิกสี่ ถึงเหลือก็เศร้าหมอง ล่วงเกินพระวินัยด้วยการขุดดิน ฟันไม้ จับจ่ายเงินทอง กินข้าวแดงแกงร้อน หรือการฉันอาหารยามวิกาล นั่งนอนเสื่อสาดยัดด้วยนุ่นและสำลี ต้องอาบัติปาจิตตี กินลาบดิบ ลาบวัว ลาบควาย พอญาติโยมเขาฆ่าวัวควายอยู่ในบ้าน ก็สั่งเอาเนื้อสันใหญ่ๆ ตับไตเอามาลาบก้อยกินกันสนุกสนาน กินเหล้ายาสนุกสนาน นั่นแหละ ขุดดินฟันไม้ จับจ่ายเงินทอง ก็ต้องอาบัติปาจิตตี กินข้าวแลงแกงร้อน ก็ต้องอาบัติปาจิตตีนะ นั่นแหละ พอถึงช่วงเดือนสิบสอง เขาลงจับปลากัน ก็ให้เณรไปขอปลาและกุ้งสดเป็นๆ มาทำเป็นลาบกินกันสนุกสนานรื่นเริง บางทีก็เข้าป่าหากระต่ายและอีเห็น นำเอามาหมก มาคั่ว ทำอาหารกินกันอิ่มสบาย ทีนี้ฤดูทำนาเขาก็มานิมนต์ไปช่วยเขาดำนา แล้วก็กินเหล้ากินยา ลาบวัวลาบควายสนุกสนาน คุยสาว จีบผู้หญิงนะท่าน ถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ไปเก็บเกี่ยวกับเขา กินเหล้ากินยาสนุกสนาน เวลานวดข้าวเขาก็มานิมนต์ไปนวดกับเขา เวลาเอาข้าวขึ้นยุ้งฉาง เขาก็มานิมนต์ไปสวดมนต์ข้าวนะ แม้กินเหล้ากินยาวันยังค่ำท่านเอ๋ย สนุกสนานเหลือหลาย หลงไหลเคลิบเคลิ้ม ลืมตัว ได้กินลาบไก่ต้มไก่กินกัน สนุกสนาน สำราญเบิกบานใจ วันพระก็ตีกลองบอกผู้สาว มาดายหญ้าในบริเวณวัด แล้วก็เล่นสาวสนุกสนานกัน งานบุญพระเวสสันดรมีการละเล่นต่างๆ ก็สนุกสนาน จับโน่นจับนี่ เมื่อมีโยมตายในหมู่บ้าน เขาก็นิมนต์ให้ไปสวดกุศลามาติกา ในงานศพมีการละเล่นในงานนั้น ก็หยิกหยอกกับผู้สาว จับก้นจับขาจับของดี ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นั่นแหละทำอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ ทีนี้มาถึงเดือนห้าเมษายนขึ้นปีใหม่ อุปัชฌาย์อาจารย์ก็บอกว่า เอ้า พระเราเป็นนาคนะ ฤดูนี้เราเป็นนาคเล่นน้ำได้ ไม่เป็นบาปเป็นกรรม นั่นแหละมันก็สนุกสนานเล่นน้ำปล้ำผู้สาว จับอกจับก้นจับของลับกันสนั่นหวั่นไหว แต่อาจารย์ไม่ให้เสพนะ ถึงอย่างนั้นมันก็เกิดความกำหนัดยินดีในกาม นั่นแหละกระทำกันอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ เสร็จแล้วก็มีการขอขมาลาโทษกัน ทำพิธีสู่ข้าวเล่าขวัญ พิธีขอขมา อันนี้ต้องอาบัติทุกกฎนะ นั่นแหละความไม่ดีทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าทำขึ้น จึงได้ส่งผลให้มาเกิดเป็นเปรตตกค้างอยู่ที่นี่ นอกจากเปรตพระสามตนนี้แล้วก็ยังมีเปรตแม่ขาว นางชี ตกค้างอยู่ที่นั้นอีกมาก พอถามว่าเมื่อไหร่จะพ้นกรรม เขาก็บอกว่าไม่รู้ ถามว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นกรรมได้ เขาก็ไม่ทราบ จึงได้กำหนดจิตถามพระธรรมว่า เปรตน่ากลัวทั้งสามตนนี้กับแม่ชีนั้น พวกเขาเหล่านั้นเคยสัมพันธ์เกี่ยวโยงเป็นญาติกับเราบ้างไหม โอ้ เป็นมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่มาภพนี้ชาตินี้ เขาทำกรรมไม่ดีจึงมาเกิดเป็นเปรต นั่นแหละจงช่วยเหลือเขาเสีย ถ้าเราไม่ช่วยแล้วก็ไม่มีใครช่วยเขาหรอก จากนั้นจึงพูดกับเปรตเหล่านั้นว่า พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนั้น อย่าเพิ่งหึงหวงห่วงอาลัยนะ เมื่อมีพระเณรหรือญาติโยมมาเอาก็ให้เขาไปเถิด เราจะได้พ้นจากบาปกรรมได้ เอ้า เตรียมรับพระไตรสรณคมและศีลห้า จะช่วยให้พ้นจากสภาพเปรตไปเกิดเป็นมนุษย์ จะได้โอกาสบำเพ็ญภาวนาได้อีก และเมื่อข้าพเจ้าเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็มารับส่วนบุญนะ เจริญสมณธรรมเคร่งครัดตามพระวินัยอยู่ที่นั่นได้ สองถึงสาม เดือน ก็มีแม่ชีคนหนึ่งมาบอกลาว่า ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ผู้เป็นที่พึ่ง ดิฉันพ้นจากบาปกรรมชั่วช้าลามกแล้ว จะได้ไปเกิดที่เมืองมนุษย์อีก ไปดีเถิด จงตั้งใจอย่างแน่วแน่ ภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆไปนะ ไปที่อำเภอบ้านผือ หรือที่จังหวัดอุดรธานีโน่นแหละดี เพราะจะมีพระกรรมฐานผู้ปฏิบัติดีผ่านมามาก ทีนี้พอล่วงมาถึงเดือนหก ก็ได้บอกพวกเปรตทั้งหลายว่า ปีนี้จะกลับไปจำพรรษากับหลวงปู่บัวสิริปุณโณ ที่วัดป่าบ้านหนองแซง ปีหน้าถ้าบุญภาวาสนาทรง จะกลับมาโปรดอีก แต่แล้วก็อย่าได้ประมาท ขอให้พากันเดินจงกรม บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาบุญยืนภาวนา บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อันวิเศษ เอาบุญไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฝึกจิต อบรมจิต สอนจิต ทรมานจิต ให้เป็นไปในธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ล้ำเลิศ ให้จิตอยู่กับนักปราชญ์ คือพุทโธ ธัมโม สังโฆ จะเป็นจิตเกษมสำราญ พ้นจากกำเนิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกโดยเร็วพลัน ช่วยตัวเองนะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งคนอื่นชื่นใจเป็นบางครั้ง ไม่เหมือนดังตน พึ่งตนผลทวี ตนจะเป็นคนดี หนีทุกข์โทษภัยในวัฏฏะสงสาร มีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า ก็เพราะตนทำดีสะสมบุญให้เกิดมีขึ้น เพราะตนพึ่งตน อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละ จากนั้นก็ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่บัว พอออกพรรษาแล้วก็กลับมายังที่เก่าอีก ไปแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเบาเบานะ พวกเปรตทั้งหลายนั้นหายไปหมดแล้ว เมื่อภาวนาจิตสงบแล้ว มีพวกเทวดาทั้งหลายมาขอรับพระไตรสรณคม เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดอนันตกาล และศีลห้าเสร็จแล้ว ได้เทศการปฏิบัติธรรมให้ฟังแล้วก็ถามเขาว่า พวกเปรตพระสามตนกับแม่ชีทั้งหลาย ผู้เคยประมาทพลาดพลั้ง กระทำความผิดหายไปไหนกันหมด เขาก็ตอบว่า ท่านมาโปรดเขาเมื่อปีกลายโน้น เขาก็ได้เจริญสมณธรรม ปฏิบัติบูชาด้วยความเคารพศรัทธา ตามอย่างที่ท่านได้สอนนั้น แล้วก็รักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ เขาจึงได้ไปเกิดที่เมืองมนุษย์กันหมดแล้วล่ะท่าน นั่นแหละ เรื่องการไปวิเวกตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้สงเคราะห์ฝูงเปรตทั้งหลาย และผีป่าคางแดงทุกอย่าง นี่แหละการไปเจริญสมณธรรมในที่ต่างๆนั้น ก็ได้ทำเกิดขึ้นสอนใจ เขาเป็นอย่างไร ตกทุกข์ได้ยาก เป็นเปรต เป็นผีค้างโลกโลกี อย่างนั้น ก็เพราะทำบาปหยาบช้าลามก ลืมตน คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่ว พาตัวยากจน คบใครคนใดก็เป็นอย่างนั้น นี้คือธรรมชาติของสัจธรรม ทีนี้ก็น้อมมาเป็นธรรมะสอนจิตใจของเรา ถ้าเราเป็นผู้ประมาทแล้ว ต่อไปก็จะไม่แคล้วคลาดจากสมบัติอย่างที่เขาได้กันนะ นั่นแหละข้อสำคัญมั่นหมาย เณรเปรต จากนั้นก็ไปวิเวกที่ถ้ำพระ บ้านโคกก่อง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี คืนนั้นนั่งภาวนาอยู่จนตีสาม มีเปรตพระตนหนึ่งกับเณรน้อย ขี้กลากกินหัวเต็มไปหมด เดินผ่านมาทางหน้าถ้ำ จึงได้สอบถามไปว่า จะไปไหนกันเล่า เขาก็ตอบว่า จะไปบ้านจอมศรีไปเยี่ยมพี่น้อง อ้าว พี่น้องสำคัญอย่างไร อาคันตุกะเดินทางผ่านมาถึงวัดแล้ว ทำไมไม่ต้อนรับและแสดงที่ให้พักเล่า โอ๋ ไม่มีเวลา มีแต่งาน งานการอะไรสำคัญ เอ้า นั่นสามเณรน้อยไปทำอะไรมา ทำไมจึงมีขี้กลากกินหัวถึงขนาดนี้ล่ะ มันกินข้าวแลง กินข้าวเย็น เขาว่าอย่างนั้นนะ นั่นแหละ บ้านเรือนจะรั่วก็รั่วมาแต่ขื่อแต่แปโน่น อันนี้ฉันใด อาจารย์ก็กินข้าวเย็นด้วยใช่ไหมเล่า ใช่ ท่านตอบตามพฤติกรรมที่เป็นจริงของท่าน นั่นแหละ ประพฤติตัวไม่ดี พากันล่วงเกินสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ บวชมาก็เป็นโมฆะ ไม่รักษาธุดงควัตรและศีลวัตร นั่นแหละ อยากทำอะไรก็ทำไป ตายแล้วจึงมาเป็นเปรตเป็นผี เป็นเปรตขี้กลากกินหัว บาปติดตามมา มิได้สูญหายไปไหน อย่างนี้สมขี้หน้า ต่อว่าเขาไปอย่างนั้น เขาก็ไม่ว่าอะไร เพราะกลัวอำนาจ แล้วเขาก็ไม่มาหาอีก เพราะเห็นโทษของตนเอง นั่นแหละก็เลยโปรดไม่ได้ เป็นเปรตค้างอยู่ที่นั่น การไปภาวนายังที่ต่างๆ ก็ได้เห็นเป็นอย่างนั้น บางแห่งจิตสงบลงแล้ว มีผีกองกอย สมอยดงมาหา ก็ไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวอะไร จิตสงบแล้วองอาจกล้าหาญชาญชัยทุกอย่าง ไม่มีความวิตกกังวลใดๆเลย เห็นชอบอย่างนั้น จะเป็นหรือจะตายก็แล้วแต่บุญแต่กรรมหรอก ฉะนั้น เรื่องผีเรื่องเปรตทั้งหลายจึงไม่กลัวทั้งนั้น ผีสางคางแดงอะไรก็ตามเถิด ถ้าเรามีพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยว เป็นหลักใจของชีวิตด้วยความเคารพสักการะบูชาตลอดทุกกาลเวลา ทุกกาลสถานที่ และปฏิบัติรักษาศีลธรรมบริสุทธิ์สมบูรณ์แล้ว ทุกอย่างชนะหมดทั้งนั้น ไม่ต้องหวั่นไหวในโลกธรรมทั้งปวง มีความอาจหาญมุ่งมั่น แต่คุณงามความดีล้วนๆ อยู่ที่ใดก็มีแต่ความเย็นอกเย็นใจ ด้วยจิตเมตตา นุ่มนวลอ่อนโยนในทุกสรรพสัตว์ ซึ่งต่างก็ต้องแบกหามกองทุกข์ นอกนั้นก็เป็นมหาเสน่ห์ เป็นมหานิยม เป็นเครื่องดึงดูด นาคครุฑ และเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง เห็นแล้วเย็นตาเย็นใจ มีแต่จิตเมตตาธรรมต่อกันเป็นมิตร น้อมอาราธนาบูชาคุณพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันตสาวก พระอริยสงฆ์สาวก พ่อแม่ครูอาจารย์สืบๆกันมา ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุการ สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดนี้ มาให้แก่ท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกัน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุน เข้ามารับฟังวิดีโอธรรมะของเรา ถ้าท่านชื่นชอบ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ เป็นคติเตือนใจในการดำรงชีวิตที่ไม่ประมาท กดฟรีไม่เสียสตางค์เงินทองใดๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโลกของเปรต ถ้าท่านชอบคลิปธรรมะดีๆแบบนี้ เรามีคลิปแนะนำอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เสียงคอมเมนต์ของท่านสำคัญและมีค่าสำหรับเรา กรุณาติชม หรือแจ้งเรื่องที่ท่านอยากให้เราค้นคว้า หาข้อมูลให้ เราจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ สำหรับวันนี้ ธรรมะครูลำไย สวัสดีค่ะ